พาคุณผู้ชมฮะไปดูหนูน้อยคนหนึ่งวัยเจ็ดขวบฮะโชว์ลีลาในการเลี้ยงลูกฟุตบอลฮะ
อ่าเจ็ดขวบเองเหรอ
ผู้ใหญ่เห็นนี่ยังบอกโอ้สู้ไม่ได้นะ
โอ้
น้องเก่งน้องพริ้วขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ
เอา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 
นี่เจ็ดขวบ
เลี้ยง เลี้ยงจนเพื่อนล้ม <laughs> โอ้ยลีลานะ
อ่านี่นี่นี่เจ็ดขวบนะ นึกภาพตามเนี่ยสมัยพี่เจ็ดขวบเนี่ย
ยังไง
อาจจะเตะบอลได้อย่างเดียวนะ
<laughs> โอ
เลี้ยงลูกนี่คงยังไม่ได้นะเลี้ยงลูกบอลนะฮะนี่คือความสามารถของน้องโฟล์คครับหรือว่าเด็กชายทีปกรณ์ทองวัดครับวัยเจ็ดขวบฮะก็แข่งขันฟุตบอลกับเพื่อนๆและรุ่นพี่นะครับที่ภูเรือ
้ ค่ะ
เอฟ ซี Academy ครับดูจากรูปร่างของน้องโฟล์คค่อนข้างตัวเล็กกว่าคนอื่น
ค่ะ
แต่ความตัวเล็กก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเล่นฟุตบอลนะครับเพราะว่าน้องโฟล์คเนี่ยใช้ความคล่องแคล่วความเนี่ยโอ้โหคล่องตัวเลี้ยงลูกฟุตบอลหลบทีมตรงข้ามได้เกือบหมดนะครับ
อืม
เห็นลีลาแบบนี้นะครับบอกเลยครับอนาคตนักกีฬาทีมชาติอย่างแน่นอนนะครับ
มาแน่นอน
เห็นไหมฮะเจ็ดขวบอันนี้นี่ตึ้งโอ้โห
อืมไม่ธรรมดา
เต็มข้อ นะฮะคุณแม่น้องโฟล์คบอกทีมข่าวของเราครับบอกว่าน้องโฟล์คเนี่ยชื่นชอบการเล่นฟุตบอลและทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกเนี่ยมาตั้งแต่อายุหกขวบนะฮะทุกๆวันน้องจะใช้เวลาประมาณสักหกชั่วโมงครับมาซ้อมฟุตบอลกับโค้ชปรัชญาครับโดยไม่เคยบ่นว่าอยากไปเล่นกับเพื่อนมากกว่าซ้อมฟุตบอลความทุ่มเทของน้องโฟล์คฮะทำให้ฝีเท้าพัฒนาไปไกลมากนะครับไม่กลัวที่ต้องตกอยู่ในวงล้อมของทีมคู่แข่งนะครับ
ค่ะ อืม
ใช้ทักษะที่เรียนมาฮะแหวกวงล้อม
โอ้โห
เลี้ยงลูกเป็นไง
อันนี้นี่อ่า
เนี่ยเจอคนลุมไงลุมแบบนี้
ไม่เป็นอุปสรรคบอกเลย
ไม่เป็นอุปสรรคเลยฮะหมุนไปหมุนมาฮะหลอกหลบโอ้โหนี่ฮะ
อืมค่ะ
คล่องแคล่วว่องไวทีเดียวนะครับและความใฝ่ฝันของน้องโฟกก็คือการได้เป็นนักเตะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
โอ้ยเป็นกำลังใจให้นะ
ฮะอันนี้นี่นี่เพื่อนล้มไปเลยเห็นไหมนี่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 
โอ้โห <laughs> ซ้อมขนาดนี้อย่าว่าแต่บุรีนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมชาติก็อาจจะเป็นไปได้นะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
นะครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ